สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมอีกหนึ่งเหรียญสวยเหรียญดีนะครับ พุทธคุณเข้มขลังนะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ ที่สำคัญนะครับ เป็นเหรียญที่ราคายังเบา น่าใช้มากๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่น ไทยรักไทยนะครับ หรือบางท่านก็เรียกว่าเหรียญไผ่คู่นะครับ ออกปี 19 นะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อเอียนะครับ วัดบ้านด่านนะครับ เอ่ยชื่อหลวงพ่อเอียนะครับ ก็หลายๆท่านก็มั่นใจได้เลยนะครับ ในพุทธคุณนะครับของเหรียญของท่านทุกๆรุ่นนะครับ แต่วันนี้ที่นำมาเสนอนะครับ เป็นเหรียญที่ สวยนะครับ ออกแบบได้สวยงดงามนะครับ ขนาดเล็ก แถมราคายังเบานะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ ภาพรวมนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ จะเป็น หลวงพ่อเอียนะครับ ใบหน้าชัดเจนนะครับ กรอบนะครับ เป็นกิ่งไผ่นะครับ เป็นไผ่คู่นะครับ ที่หลายๆท่านนะครับ เรียกกันว่าเหรียญไผ่คู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นไผ่ กิ่งไผ่นะครับ ด้านหลังนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ บริเวณห่วงนะครับ หูเหรียญนะครับ เป็นโดนัทนะครับ ลักษณะเป็นโดนัทกลมนะครับ มนๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ รายละเอียดนะครับสำหรับไผ่คู่นะครับ กิ่งไผ่เนี่ยนะครับ ด้านในนะครับ จะค่อนข้างติดคมชัดนะครับ รายละเอียด แกะบล็อกมาได้ มีรายละเอียดงดงามนะครับ ติดคมชัดนะครับ เป็นแท่ง นี่นะครับ ติดคมชัด ป้องไผ่นะครับ รายละเอียด เส้นกิ่งนะครับ แตกแขนงติดคมชัดนะครับ คมๆเลยนะครับ ไม่บวมไม่เบลอนะครับ ต่อมานะครับ สังเกตใบหน้านะครับ หลวงพ่อนะครับ เส้นลายผมนะครับ ติดคมชัดนะครับ รายละเอียดเส้นลายผมนะครับ มีการติดคมชัดนะครับ ริ้วรอยนะครับ บริเวณหน้าผากนะครับ เป็นร่องลึกคมนะครับ ใบหน้านะครับ เส้นริ้วรอยการแกะรายละเอียดนะครับ ติดคมชัดนะครับ ไม่เบลอนะครับ ต่อมานะครับ สังเกตที่บริเวณเปลือกตานะครับ จะมีลักษณะคมๆเลยนะครับ และสังเกตเข้าไปในดวงตานะครับ ถ้าตะแคงดูลักษณะนี้นะครับ หงายดูนะครับ จะเห็นเม็ดตาคมชัดนะครับ ร่องรูจมูกนะครับ เส้นริ้วรอยนะครับ ต่างๆ ติดคมชัดนะครับ เป็นธรรมชาติในเหรียญแท้นะครับ จะติดคมๆ เม็ดตานะครับ คมๆ นี่นะครับ เม็ดตาติดคมๆเลยริ้วรอยรายละเอียดชัดเจนนะครับ ผิวเหรียญนะครับ สังเกตนะครับ จะมีรัศมีนะครับ แรงกระแทกนะครับ แรงปั๊มกระจายอยู่ ทั่วเหรียญนะครับ แต่บางเหรียญที่เป็นผิวหิ้งนะครับ ต้องสังเกตนะครับ มันจะเห็น ติดทุกเหรียญนะครับ แต่ว่าต้องมองดีๆนะครับ อาจจะมีคราบ บังอยู่นะครับ ต่อมานะครับ เส้นจีวรนะครับ ติดคมชัดนะครับ ต่อมานะครับ สังเกตที่บริเวณตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือจะติดคมชัดเป็นแท่งเลยนะครับ คมๆเลย นี่นะครับ ตัวหนังสือ ติดชัดนะครับ เป็นแท่งคมๆเลยนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับคำว่าเอียเนี่ยครับ ตัวหนังสือ ฟอนต์ตัวหนังสือติดคมชัดเลยนะครับ เป็นแท่ง คมๆเลยนะครับ โดยรวมนะครับ รายละเอียดด้านหน้าประมาณนี้นะครับ จะมีความคมชัดนะครับ เม็ดตานะครับ ริ้วรอย ตัวหนังสือ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ติดคมชัดเป็นแท่งคมๆ พลิกดูด้านหลังนะครับ บริเวณหูเหรียญนะครับ เป็นลักษณะขี้ปิ้นนะครับ เนื้อปิ้นๆ บริเวณหูเหรียญชัดเจนเลยนะครับ ปิ้นตั้งนะครับ ต่อมานะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญให้สังเกตขอบเหรียญนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะมีครีบเนื้อนะครับ ปิ้นตั้งนะครับ ส่วนตัวนะครับ พบเจอในหลาย ๆ เหรียญนะครับ เหรียญแท้หลาย ๆ เหรียญนะครับ จะพบเจอลักษณะนี้นะครับ เป็นธรรมชาติมุม ด้าน ซ้ายนะครับ เหรียญด้านหลังนะครับ บริเวณมุมด้านซ้ายของเหรียญนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นธรรมชาติเลย ครีบจะลักษณะปิ้นตั้งขึ้นมานะครับ พบเจอในแทบทุกเหรียญนะครับ หลาย ๆ เหรียญนะครับ ด้านหลัง ที่สภาพยังดีอยู่นะครับ ผิวเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีขอบตั้ง กระจายอยู่ทั่วๆเหรียญนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ครีบเนื้อปิ้นนะครับ นี่นะครับ เป็นธรรมชาติแรงปั๊ม การปั๊มของเหรียญ แล้วบริเวณขอบเหรียญนะครับ จะเป็นลักษณะเป็น เส้นวิ่งๆนะครับ เป็นธรรมชาติ บริเวณตัวหนังสือนะครับ จะมีความผิวที่ขรุขระนะครับ เหมือน กัดด้วยน้ำกรดนะครับ เนี่ยครับ ตัวยัน คมชัดนะครับ เป็นแท่ง แต่ผิวจะมีความขรุขระนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือด้านหลังนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญดีที่น่าใช้นะครับ ที่ราคายังเบานะครับ ผิวเหรียญนะครับ มีกระแสแรงปั๊มกระแทกนะครับของเหรียญ ตัวหนังสือชนขอบนะครับ ตัวยันนะครับอักขระติด คมชัดนะครับ มาดูขอบข้างนะครับ ตัดขาดนะครับ เป็นขอบสตังเลยนะครับ มีตัดฉีกด้วยนะครับ ปลายปลายนะครับ ปลายปลายขอบ มีการตัดฉีก เนี่ยครับเป็นธรรมชาติเลย ตัดฉีกขาดเป็นธรรมชาติผิวมะละนะครับ โดยมากนะครับ จะตัดขาดนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยนะครับ เหรียญดีนะครับที่น่าใช้เรื่องพุทธคุณนะครับ ชื่อหลวงพ่อเอียนะครับ การันตีนะครับ ความเข้มขลังของเหรียญทุกรุ่นของท่านอยู่แล้วนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ